ครับ
ท่านผู้ชมครับไปเรื่องเตือนภัยกันหน่อยฮะเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาที่จังหวัดนนทบุรี
ครับ ครับ
นะฮะมีชาวบ้านร้องเรียนมาว่ามีโจรเนี่ยเข้าไปงัดบ้านเขาอีกแล้ว
อืม
นะฮะเห็นว่าตั้งแต่ปี 31 เป็นต้นมาเนี่ยบ้านหลังนี้เคยถูกโจรเนี่ยงัดเข้าไปขโมยทรัพย์สินนะฮะถึง 6 ครั้งแล้วนะฮะเรื่องนี้เนี่ยคุณวัชรา
ครับ โอ้โฮ
ตาคำไปตรวจสอบมาเดี๋ยวไปติดตามเลยครับ
ครับ
ตู้เซฟขนาด 19 คูณ 13.5 นิ้วตู้นี้เป็นของลูกชายนายประสิทธิ์กำปั่นทอง ถูกคนร้ายย่องขึ้นบ้านงัดฝาตู้เซฟหรือค้นเข้าของเป็นทองคำแท่งและรูปพรรณพระเลี่ยมทองเงินสดสกุลดอลลาร์อีกจำนวนหนึ่งรวมมูลค่ากว่า 300,000 บาทหลบหนีไปเมื่อคืนวันที่ 18 ตุลาคมซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีใครอยู่บ้าน
มันแยกกันเป็นสองชิ้นเลย
เซฟ
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปดูได้
อ๋อเซฟที่อยู่ในบ้านคือมีอยู่สอง
มีอยู่สองตู้
ตู้แต่ตู้ที่ขึ้นมาก็คือเฉพาะที่ห้องนี้นะครับ
ตู้นี้กับตู้นู้น เขามาปุ๊บเขาก็มาเหมือนกับมาเจาะจงมาว่าจะมาเอาเซฟอันนี้
อืม
ทำไมคนร้ายเข้าได้จังหวะในเวลาว่าง ในเวลาที่เขาไม่อยู่พอดี อันนี้เลยเป็นประเด็นในการที่ทางชุดสืบสวนเราจะได้ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องว่า คนร้ายรู้ได้ยังไง ในช่วงที่เวลาที่เขาไม่อยู่แล้วมันเข้าเลย ประเด็นมันก็เป็นแนวทางในการสืบสวนหาตัวคนร้ายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านสี่ชัยทอง 3 ตำบลบางตลาด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เจ้าของบ้านเล่าว่าคนร้ายน่าจะอาศัยช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มถึงเที่ยงคืน โดยในวันดังกล่าวพาครอบครัวไปทำธุระนอกบ้านและกลับเข้าบ้านประมาณเที่ยงคืน พบว่าตู้เซฟของลูกชายซึ่งเก็บไว้ในห้องนอนหายไป โดยคนร้ายลากตู้เซฟไปงัดเอาของมีค่าภายในห้องนอนของนางสาวปันเลขาลูกสาวนายประสิทธิ์
ผ้าห่มลูกชายเนี่ย
อ่า
ลองเซฟ
ครับ
แล้วก็ดึงลากออกไป
ไปไว้ที่
เอาไปที่ห้องนู้น ก็ตรงนี้เลยฮะที่เขาลือ เขาปฏิบัติการเหมือนกับว่าเขารู้แหละเขาลากเสร็จก็ต้องเอามาตรงนี้เพราะด้านนี้ไม่มีขนเป็นซอย
จากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายปีนเข้ามาจากบ้านหลังข้างๆซึ่งไม่มีคนพักอาศัยขณะที่บริเวณชั้น 2 ถูกของมีคมตัดเหล็กดัดที่ติดอยู่กับประตูหน้าต่างเป็นรูขนาดใหญ่ซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายมุดตัวเข้ามาภายในบ้าน
เหล็กดัดอันนี้ ถูกเขางัดถูกเขาตัดแล้วก็ม้วนพับเพื่อเอาตัวรอด
อ่า ครับ อืม
ไอ้นี่4แผ่น1 2 3 4เนี่ยถูกเอาไปวางไว้นู่น
นี่ถูกถอดออกอืม
ไปวางไว้ที่นู่นขึ้นจากต้นมะม่วงต้นนู้นนะฮะ แล้วปีนขึ้นมาชายคาบ้านเขา
อืม
แล้วก็เดินมานี่
ครับ
แล้วก็มางัดนี่
หลักฐานชิ้นสำคัญที่เจ้าหน้าที่นำมาแกะรอยติดตามตัวคนร้ายรายนี้นั่นก็คือรอยนิ้วมือแฝงที่ติดอยู่บนขวดน้ำดื่มซึ่งคนร้ายนำออกมาจากตู้เย็นแล้วทิ้งไว้ภายในห้องนอนของนางสาวปันเลขาคาดว่าคนร้ายน่าจะดูลาดเลามาก่อนหน้านี้ก่อนจะลงมือก่อเหตุ
อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดเหตุในเรื่องคดีนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราก็พยายาม หนึ่งหา สืบสวนหาตัวคนร้าย ว่ามีช่องทางมีแนวทางไงบ้างส่วนหนึ่งก็คือเราก็ ดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องคนพ้นโทษที่อยู่ใน ถิ่นแถวละแวกนั้นเพื่อที่จะดูในเรื่องว่าเกี่ยวข้องในเรื่อง ลักวิ่งชิงปล้นลักทรัพย์ประทุษร้าย ทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินหรือไม่ยังไงเราก็ดูข้อมูลพวกนี้นะครับ เพื่อที่ไปประกอบในเรื่องของการสกรีนหาคนร้าย
ตั้งแต่ปี 2531 จนถึงปัจจุบัน บ้านหลังนี้ถูกคนร้ายขึ้นมาแล้ว 6 ครั้ง ทุกครั้งก็แจ้งความไว้ที่สภ.ปากเกร็ด แต่คดีไม่มีความคืบหน้า ทั้งที่ข้างบ้านก็มีตู้แดงติดตั้งอยู่ เช่นเดียวกับเพื่อนบ้านหลายรายก็ถูกขโมยขึ้นบ้านเหมือนกัน บุญมียุบแก้วถ่ายภาพ วัชรา ตาคำ รายงาน
ครับ
นี่ฮะก็แถวนั้นโดนบ่อย
ใช่ฮะแต่เรื่องของการงัดแงะเนี่ยโจรปล้นบ้านแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่
ครับ
นานๆครั้งนะฮะแต่ว่าเกิดขึ้นทุกวันหลายๆครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมได้แล้วแต่ว่าก็ยังมีโจรประเภทนี้อยู่เหลืออยู่อีก
ครับ อืม
แต่อย่าง